เอฟ เอฟ
ครับ
programmer เนี่ยทำไมเขาดูทำอะไรไวจังเลยเวลาเขียนเขาใช้เมาส์บ้างหรือเปล่าเนี่ยหรือใช้แต่แป้นเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเพราะว่าตอนที่เขาเขียนเขาไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์เลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันจะมี extension หรือว่ามีเทคนิคบางอย่างที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นใน VScode นะครับผมก็จะมีเทคนิคเด็ดๆเนี่ยเอามาเล่าให้ฟัง ซึ่งสิ่งที่จะทำให้เรานะครับสามารถทำงานได้เร็วบน ไอ ดี อี เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องของการใช้ตัว shortcut แล้วก็การใช้ extension ที่มีประโยชน์กับตัวโปรเจกต์นั่นเอง ส่วนแรกเนี่ยตัว shortcut หรือว่า extension ถ้าเกิดว่าใช้เป็น VScode เราสามารถมาดูที่ตัว help แล้วก็ตามด้วยตัว shortcut ตรงนี้ได้ shortcut พวกนี้มันก็จะช่วยให้เราสามารถทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า shortcut พวกนี้มันยังไม่เข้ามือเราเนี่ยเราก็สามารถ custom เป็นของเราเองได้ โดยการที่ไปที่ shortcut ตัวนั้น อย่างเช่นตัว new file ตัวนี้ผมต้องการที่จะแก้ไข shortcut ก็สามารถมาตรงนี้ได้ แล้วก็กดแก้ไข อย่างเช่นเป็น Ctrl Shift M ปุ๊บ และพอเรากด Ctrl Shift M เข้าไป เราก็จะสามารถ new file ต่างๆ ได้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว codesnippet หรือว่าตัวชุดโค้ดที่เตรียมไว้แล้วนั่นเอง ซึ่งโดย default แล้วเนี่ยเราอาจจะรู้จักของตัว embed ของตัว เอช ที เอ็ม แอล ใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถ custom บนนี้ได้ นอกจาก shortcut ที่เราสามารถเรียกใช้งานแล้วก็ตั้งเองแล้ว เราสามารถพิมพ์จาก Command Shift P หรือว่า Ctrl Shift P ตรงนี้ได้ แล้วก็จะใช้อะไรสามารถพิมพ์จากตรงนี้ได้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นการใช้ตัว snippet code ซึ่งเราสามารถกำหนด snippet code ของเราได้ โดยการไปที่ตัว user snippet แล้วก็สามารถ setting ตรงนี้ได้ ก็จะมีภาษาหรือว่าตัวต่างๆเนี่ยให้เราเลือกใช้ อย่างเช่นตัว เอช ที เอ็ม แอล เราต้องการที่จะสร้างตัว snippet ของเรานะครับเราพิมพ์ บี ทู ดี เข้าไป แล้วก็ให้มันเป็นชุดโค้ดที่เราต้องการให้มันแสดงขึ้นมา เราก็สามารถมากำหนดตรงนี้ได้ อย่างเช่น ไปที่หน้าเว็บของเราพิมพ์ บี ทู ดี กดแท็บเข้ามาตัวโค้ดที่เราเตรียมไว้มันก็จะมาเรียบร้อยแล้วนั่นเอง นอกจากนั้นเรายังไปสามารถโหลด extension ต่างๆ ที่เป็น snippet code ตรงนี้ได้ อย่างเช่นของ React หรือว่าตัวอื่นๆ นั่นเอง ส่วนตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ extension ต่างๆ ที่ช่วยให้เราเขียนโค้ดได้ไวมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น เรามีโปรเจกต์สร้างโปรเจกต์ขึ้นมา แล้วเราต้องการที่จะ ignore ไฟล์ต่างๆ เราสามารถใช้ extension ที่ชื่อว่า gitignoregenerator ตรงนี้ออกมาได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ extension อื่นๆ ที่ช่วยในการแนะนำโค้ด อย่างเช่นพวก เอ ไอ ต่างๆ GitHub Copilot หรือว่าตัว Codium นั่นเองครับ และนี่นะครับก็จะเป็นเทคนิคในการใช้งานตัว VScode ให้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองครับ